สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวหลังจากที่พีใช้งาน เจ็ด วันกับเจ้าตัว Samsung Galaxy Tab A9 Plus ในปี สองพันยี่สิบห้า กับแท็บเล็ตที่สามารถใส่ซิมโทรออกได้ สเปคให้มาจัดเต็มจริง ตัวนี้กับราคาที่พีทำการสั่งซื้อมา สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาเต็มประมาณ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มา เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ หรือว่าที่ตะกร้าสินค้าสามารถกดสั่งซื้อได้เช่นกันผม บางครั้งราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะผมราคาอาจจะแนะนำว่าให้กดเช็คราคา และก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปฟ้า แอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้าที่พีทำการปักไว้นะผมตัวนี้ มาดูว่าหลังจากพีทำการใช้งานตัวนี้มา เจ็ด วัน เป็นยังไงบ้างกับตัว Samsung Galaxy Tab A9 Plus ห้าG ตัวนี้กับดีไซน์เป็นอย่างไรผม ซึ่งดีไซน์พีชอบในการออกแบบของ Samsung มาก ดีไซน์มีความสวยงาม และมีความเพรียวบาง น้ำหนักให้มาดีมาก น้ำหนักถึง สี่ร้อยแปดสิบ กรัมครับ ในการจับรู้สึกว่าตัวนี้จับถนัดมือดีมาก น้ำหนักมีความสมดุลในการจับจริงครับ ซึ่งพีใช้งานมา เจ็ด วันมองไปเลยว่าตัวนี้คือคุ้มจริงครับ โคตรคุ้ม ถ้ามีของรีบไปกดในการสั่งซื้อเลย เพราะว่าพี่ใช้งานมาคือใช้งานดีจริง มีฟังก์ชันของตัว Samsung Dex หรือว่า พี ซี Mode ให้เราในการใช้งานพวก Multi Function ตัวนี้ถือว่าจัดเต็มจริงครับ ความบางของตัวเครื่องให้มาดีมาก กับความบางตัวนี้ให้มาบางเพียง หกจุดเก้า มิลลิเมตรซึ่งหาได้ยากมากกับแท็บเล็ตราคาเรท สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ให้มาบางขนาดนี้ครับ แล้วก็บอดี้มีความแข็งแรงเพราะว่าใช้ตัววัสดุแบบโลหะของตัวนี้นะครับ นี่ ถือว่าดีไซน์ในการออกแบบ feeling ในการจับ ถือว่างานประกอบ Samsung ทำเจ้าตัว Tab A9 Plus ตัวนี้ออกมาได้อย่าง perfect มากครับ ซึ่งพี่รู้สึกว้าวมากหลังจากพี่ทำการใช้งานมา กล้องหลัง แปด ล้านมี auto focus กับกล้องหน้า ห้า ล้านสปีถือว่าเพียงพอในการใช้งานผมลำโพงมีให้เราเป็นลำโพง สี่ ตัวเนาะหนึ่งตัว สอง ตัว สาม ตัว สี่ ตัว ลำโพงเป็นลำโพงแบบตัว Dolby Atmos เสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าจัดเต็มจริงตัวนี้ พร้อมกับแบตให้มา เจ็ดพันสี่สิบ แอมป์พร้อมกับรองรับชาร์จไวตัวนี้ สิบห้า วัตต์นะครับ ถือว่าเพียงพอจริงๆผมพีใช้งานมา เจ็ด วัน พี่รู้สึกชอบของบอดี้มาก ซึ่งเก็บ detail ในการออกแบบได้อย่างลงตัวมาก ขอชื่นชมครับ นี่อันนี้คือตัว body ของฝาหลังเขียนว่า Samsung ผมตัวนี้นะครับ มาดูว่าตัวนี้หน้าจอเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพีรู้สึกว้าวมากกับหน้าจอที่สีสันมีการสู้แสงดีมาก กับหน้าจอตัวนี้ให้มาความคมชัด Full เอช ดี Plus เป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วสับพีนะ รู้สึกว่าขนาด สิบเอ็ด นิ้วตัวนี้ถือว่าเพียงพอดีมาก กับอัตรา refresh เก้าสิบ เฮิรตซ์ในการปรับ หกสิบ แล้วก็ เก้าสิบ ปรับได้ ถือว่าให้เรามาเพียงพอ ซึ่งพีใช้งานมา เจ็ด วัน รู้สึกว่าในการปัดในการทัช Samsung ทำ ROM มาดีมาก ตัวนี้ confirm เลยว่าดีจริงครับ จาก PrePlay ในผมตัวนี้นะครับนี่ คือสามารถอัปเดต patch เวอร์ชันล่าสุดได้อย่างง่ายดายและมีความปลอดภัยจริง เพราะว่าขึ้นชื่อว่าแบรนด์ Samsung เนาะเป็นแบรนด์ global ทำให้ในการใช้งานมีความไหลลื่นจริงผมมี Samsung DeX มี Android Auto ซึ่งบอกเลยว่า Samsung ให้มาจัดเต็มจริงตัวนี้เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ห้า Wi-Fi สี่ ถือว่ามีการจับสัญญาณที่ดีมาก แล้วก็สามารถแชร์ Hotspot ถือว่ามีความเร็วจริง เพราะว่าตัวนี้ support เป็นคลื่น ห้าจี ผมให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริงตัวนี้นะครับ นี่ แล้วก็เป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง ด้วยทำให้ในการจัดการพลังงานของตัวเครื่อง ถือว่าสุดจริงครับ เสียงเนี่ยผมมี เสียงสามารถปรับคุณภาพหรือว่าเอฟเฟกต์เสียงของตัว Dolby Atmos ได้ด้วย ถือว่าให้เรามาเพียงพอต่อการใช้งานจริง ที่ผมสามารถปรับตัวธีมมืดธีมสว่างนะครับผมตัวนี้ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้จริง สามารถปรับตัว refresh ปรับเป็น เก้าสิบ เฟรมก็ได้ หรือว่าปรับเป็น หกสิบ เฮิรตซ์ เก้าสิบ เฮิรตซ์ก็ปรับได้เช่นกัน ซึ่งพีก็ใช้งานมาถือว่าการปรับมีความ smooth เพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ ซึ่งนี้ขอชื่นชมในการใช้งานจริงครับ แล้วก็มีความไวในการสัมผัสจริง สามารถทำการปิดเปิดได้นะครับผมตัวนี้ แล้วก็มีคุณสมบัติขั้นสูง สามารถใช้งาน Multi Window แล้วก็ใช้งาน Duo Messenger ในการกดแอป ตัวนี้มีฟังก์ชันมาให้เราครบครันครับผม ซึ่งพีใช้งานมา เจ็ด วัน confirm เลยว่า Samsung Galaxy Tab A เก้า Plus ห้า จี โคตรคุ้มค่า คุ้มราคา The best ของ The best หลังจากพีใช้งานแบบไม่อวยเลย คือคุ้มจริงครับตัวนี้แล้วก็มีฟังก์ชันในการดูแลอุปกรณ์ว่าดูอุปกรณ์ของเราอยู่ระดับที่หน่วยความจำประมาณไหน ซึ่งพีใช้งานคือรุ่นความจำ สี่ กิกนะผมตัวแรมเนาะ สี่ กิก บวกเพิ่มเป็น แปด กิก กับความจุของตัวเครื่อง หกสิบสี่ กิก ให้มาก็ถือว่าเพียงพอในการดูหนังฟังเพลงตัวนี้เป็น แอล หนึ่ง เลยนะผม ถือว่าให้เรามาเพียงพอมาก ตัวนี้เป็นตัวซอฟต์แวร์ที่ใช้ตัว One ยู ไอ เวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง กับ Android สิบสี่ ผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับ กับ ซี พี ยู ที่มีความเร็วความแรงมากกับเจ้าตัว Snapdragon หกเก้าห้า Octa Core ซึ่งพีใช้งานมา ซี พี ยู ในการ render ไฟล์ออกมาถือว่าสมบูรณ์แบบมาก ทีนี้สามารถทำการแบ่งหน้าจอด้านล่างด้านบนได้ ถือว่า ยู ไอ ในการแบ่งหน้าจอตัวนี้ ยู ไอ ใช้งานได้ง่ายดายจริงครับ เช่นพีทำการทำแบ่งหน้าจอผมตัวนี้บอกเลยว่าแบ่งหน้าจอได้มีความสมบูรณ์แบบมาก ถือว่า Samsung ทำ ยู ไอ ในการใช้งาน Multi Window หรือว่าการใช้งานฟังก์ชันตรงนี้ให้เรามาจัดเต็มจริงครับ นี่ ซึ่งพีใช้งานรู้สึกว่าชอบมากกับตัวกล้องหน้า กล้องหน้าให้มา ห้า ล้าน ถือว่า skin tone ถือว่าสีสันในการจับโฟกัสของกล้องหน้า ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานจริงครับ confirm เลยว่าตัวกล้องมุมมองของพีถือว่าให้มาสุดจริงครับ นี่สีสันถือว่าดีมาก เห็นว่า touch กดซัมซุงทำ ROM มาดีผมทำให้เวลา touch เวลากดตัวนี้บอกเลยว่ามีความ smooth จริงครับ ยืนยันเลยว่าตัวกล้องเพียงพอต่อการใช้งานจริง และพีชอบ ยู ไอ ของตัว Samsung มาก มันมีแถบตัวด้านล่างทำให้เป็นแท็บเล็ตที่เปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งในการใช้งานจริงครับ นี่ แล้วก็ตัวกล้องผมมีการถ่ายภาพบุคคลนี่ครับ แล้วก็มีรูปภาพนะครับผมวิดีโออื่นๆ ให้เรามาครบครันในการใช้งาน ซึ่ง ยู ไอ บอกเลยว่าใช้งานได้อย่างง่ายดายพวกฟังก์ชันต่างๆ คือ Samsung ทำ ROM มาดีอันนี้ขอชื่นชมมากๆผมในการใช้งาน ซึ่งพีก็ใช้งานมารู้สึกว่า happy มากกับตัวกล้องกับฟังก์ชัน แบตถือว่า หนึ่ง วันเพียงพอต่อการใช้งานตัวนี้สำหรับพีนะแบตถือว่าอึดครับสำหรับ ซี พี ยู เนาะตัวนี้ Snapdragon หกเก้าห้า หลังจากพีทำการเล่นเกม อาร์ โอ วี มาปรับสูงสุด ถือว่าเพียงพอในการใช้งานนะครับสำหรับเกม พับ จี Mobile พีปรับเป็นสูงสุด ถือว่า support เล่นเกมดีมาก อันนี้ขอชื่นชมครับ เกม Free Fire ปรับสูงสุดสบายหายห่วงนะครับผมตัวนี้เกม Genshin Impact ปรับกลางๆต่ำก็ถือว่าเพียงพอ หลังจากพี่สัมผัสมารู้สึกว่าเล่นเกมเนาะปรับวันกลางๆต่ำก็เพียงพอหลังจากใช้งานมา เจ็ด วัน มาดูว่าฟังก์ชันของตัว Dex นะครับผมเป็นไงบ้าง ซึ่งสามารถทำการเปิดปิดที่ฟังก์ชันของตัวนี้ได้ ซึ่งพี่รู้สึกว่า Samsung DeX เป็นอะไรที่สำคัญมาก เพราะมันเปรียบเสมือน พี ซี เครื่องนึงในการใช้งานตัวนี้ บอกเลยว่าในการ setup ตัวเครื่องถือว่ามีความรวดเร็วในการใช้แอปจริงครับนี่ เห็นไหมว่า ยู ไอ ของ Samsung DeX มันเหมือน พี ซี เครื่องนึงในการพกพาในการใช้งานจริงครับนี่บอกว่าเปอร์เซ็นต์แบตของเราเท่าไหร่ ซึ่งพี่ใช้งานมา เจ็ด วัน รู้สึกว่า happy กับฟังก์ชันตัวนี้มาก ยู ไอ ใช้งานง่ายในการควบคุมแอปพลิเคชัน ถือว่าให้มาจัดเต็มจริงครับ นี่อันนี้ Netflix ครับ เป็นตัว Support ตัวนี้เป็น แอล หนึ่ง ให้เรามาเพียบพร้อมนะ ถือว่าดีเกินค่าตัวจริงครับ แล้วก็มีฟังก์ชันในการใช้งานพวกแบบนี้ไว้ ย่อขยายหน้าต่างตัวนี้ก็ถือว่าในการย่อขยายหน้าต่างให้เรามาดีพอสมควรครับ บอกเลยว่าตัวนี้ให้มาเกินค่าตัวไปเยอะจริงครับ นี่ แล้วก็สามารถทำการรับชมตัว YouTube ผมได้ด้วยนะครับผม ในการแบ่งหน้าจอหรือว่าในการย่อขยายหน้าต่างตัวนี้ก็สามารถทำการใช้งานได้หรือว่าจะเข้าแอปกล้องตัวนี้ก็สามารถทำการเข้าตัวฟังก์ชันของแอปกล้องได้เช่นกัน ซึ่งพีใช้งานมารู้สึก happy กับตัว ยู ไอ ของแท็บเล็ตตัวนี้มาก บอกเลยว่าใช้งานมาโคตรดีครับ นี่ เดี๋ยวผมมาดูว่าลำโพงตัวนี้เสียงจะเป็นยังไงบ้างในการเปิดลำโพง สี่ ตัว Dolby Atmos นะครับ มาดูว่าลำโพงจะเป็นอย่างไรแล้วบ้างผมสำหรับเสียงนะครับ
Go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สำหรับพีนะเสียงถือว่าฟังชัดมากครับ ซึ่งพีใช้งานมา เจ็ด วัน confirm เลยว่าเสียงตัวนี้ให้มาโคตรดีในการใช้งานผม เสียงเบสเสียงกลางกับลำโพง สี่ ตัว ถือว่าบอกเลยว่าคุณสมบัติตัวนี้จัดเต็มสำหรับคุณภาพจริงครับ มาดูว่าตัวหน้าจอสามารถ support ในการเปิดสูงสุดได้มากน้อยเพียงใดนะครับ หน้าจอสามารถ support ในการเปิดสูงสุดที่ฟังก์ชัน หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมครับ Samsung ทำหน้าจอออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก skin tone ของตัวนี้สีสันให้เรามาดีเกินค่าตัวไปเยอะมากครับ ดูผมสีสันและก็ skin tone ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานจริงตัวนี้นะผม ซึ่งพีใช้งานมา เจ็ด วันรู้สึก happy มากตัวนี้นะครับ นี่สีสันของหน้าจอมีความสวยงามในการสู้แสงถือว่าสุดจริง ขอชื่นชมว่าหน้าจอมีความพรีเมียมจริงครับตัวนี้นะครับ หลังจากใช้งานมา เจ็ด วันตัวนี้บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริงครับ ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์นะในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ไทยนะผมตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง PrePlay ผมตัวนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ